สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องมื้อนี้มาหอดงานประกวดแล้วนะครับผมอีกหนึ่งฟาร์มนะครับผมหรือว่าอีกหนึ่งร้านเป็นร้านขายนะครับเมล็ดพันธุ์หญ้าครับพี่น้องถือว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นดีนะครับชั้นเลิศของนะครับลูกๆในของในฟาร์มเฮามื้อนี้มาอยู่ที่บูธของไร่วิทยานะครับหลายท่านได้ยินชื่อกันดีคุณนะครับแต่ก่อนบาวาที่ก็เคยเอาเมล็ดพันธุ์หญ้าจากไร่วิทยามาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักนะครับเมื่อปีที่แล้วครับพี่น้องนะครับหลายท่านก็ที่คุ้นชื่อกันดีนะครับอีกหนึ่งบริษัทชั้นนำเลยครับพี่น้องในการผลิตเมล็ดพันธุ์หญ้าเกรด A เกรดพรีเมียมครับพี่น้องพี่น้องเอาไปปลูกผมว่ามันเกิดทุกเม็ดพุ่นละพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวทักทายกับเจ้าของเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
แนะนำตัวจังน้อยนะครับพี่
ผมวิทยานะครับ ผมวิทยาไร่วิทยานี่อยู่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเปิดบูธจำหน่ายอันเมล็ดพันธุ์หญ้าให้กับเกษตรกรอยู่งานประกวดโคกระบืออยู่อำเภอสนมครับ
ครับผม
สนมจังหวัดสุรินทร์ครับก็เลยยกผลิตภัณฑ์จากไร่วิทยามาให้พี่น้องอยู่ทางนี้ครับ
ครับผมก็ได้นะครับได้มาช้อปปิ้งกันเนาะ
ครับผม
นะครับผมบริษัทไร่วิทยานี่ครับผมมีนะครับพาดหรือว่ามีนะครับกิจการที่เกี่ยวกับอีหยังเนี่ยครับผม
ครับหลักๆของเขาเลยเขาจะผลิตเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับ
ครับผม
หลักๆเขาจะมีการผลิตเองครับทั้งผลิตเองแล้วก็ทั้งมีกลุ่มสมาชิกครับซึ่งเป็นลูกไร่ของเขาครับอยู่ในหลายจังหวัดครับแต่ว่า
ครับผม
อยู่ที่อำเภอพลขอนแก่นนี่เขาก็มีแปลงผลิตครับคันลูกค้าหรือเกษตรกรอยากไปเบิ้งงานหรืออยากไปเบิ้งที่ไร่วิทยาเขามีแปลงผลิตครับจำนวนหลายครับจำนวนหลายแปลงครับที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับสามารถไปชมแปลงผลิตไปเบิ้งว่าเขาผลิตจังไดได้ครับผม
ครับผม ครับผมเอาหลักๆนี่ก็คือเมล็ดพันธุ์หญ้าเนาะนะครับหญ้าทุกอย่างที่ใช้เมล็ดปลูกเป็นท่อนพันธุ์สดมีไหมครับ
ว่าที่ได้ ครับผม ท่อนพันธุ์สดตอนนี้ยังบ่มีครับท่อนพันธุ์สดตอนนี้
หลักๆก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์เลยนะครับเนาะ
แม่นครับหลักๆจะเป็นเมล็ดพันธุ์
สายพันธุ์ที่ใช้เมล็ดในการปลูกนะครับผมในการปลูกนะครับผมแล้วก็พาดที่เป็นอาหารเสริมก็มีเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ ครับพวกอาหารเสริมพวกพี่มิกเขาก็จำหน่ายครับพวกแร่ธาตุก้อนต่างๆบ่ว่าจะเป็นแร่ธาตุนอกแร่ธาตุในประเทศเขาก็จำหน่ายเขาจำหน่ายทางอยู่หน้าร้านแล้วก็ส่งออนไลน์ทั่วประเทศครับผม
ครับผม ครับผมที่คุ้นหูแร่ธาตุนี่ตัวใดครับผม
ตัวที่เขาขายดีที่สุดจะเป็นแร่ธาตุตัว KNZ ครับผม
KNZ ครับพี่น้อง
ครับ ส่วนพี่มิกตัวที่เขาขายดีที่สุดคือตัวรีโพมิกกับโกฟาสครับผม
ครับผมอันนี้ก็ติดต่อมาทางไร่วิทยาได้
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆในของในฟาร์มเพิ่นเบอร์โทรช่องทางติดต่อจังหน่อยนะครับ
เบอร์โทรด้วยครับ
ครับผม
087-240-8895 ครับ 087-240-8895 ครับหรือติด
add ไลน์เบอร์นี้ไหมครับ
add ไลน์เป็นมีคำว่า at sign นำหน้านะครับ at sign แล้วก็ไร่วิทยาครับ
ครับผม
at sign RAIWITTAYA ครับ
ครับผม
at sign ไร่วิทยาครับ
เดี๋ยวผมขึ้นให้ใต้คลิปเลยครับพี่น้อง
ครับผม
ช่องทางติดต่อ
หรือเพจ Facebook
นะครับผม เพจ Facebook ชื่อ
ครับเพจ Facebook ชื่อว่าไร่วิทยาจำหน่ายเมล็ดพันธุ์หญ้าครับ
เขาไป
ง่ายๆเลยครับพิมพ์ภาษาไทยเลยครับผม
ครับผมเขาไปติดตามกันหลายๆครับพี่น้องพี่เพิ่นก็จะไล่ทั้งโชว์เมล็ดพันธุ์หญ้าแล้วก็อาหารเสริมต่างๆนะครับผมที่มีให้กับงัวควายนะครับหมาแพะแกะนี่แหละพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวให้พี่นะครับพูดถึงคุณภาพของไร่วิทยาที่มีก่อนครับเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์หญ้าช่วงท้ายเดี๋ยวผมพามาเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นเอามาโชว์มีตัวใดแน่
ครับผม ครับผม
ฝนตกฝนลงแล้วนะครับรอบนี้จะเป็นรอบที่2ที่ตกหนักๆแล้วนะครับ พี่น้องนะครับผมมีพื้นที่ฝ่าเอาเมล็ดหญ้าไปลงครับพี่น้องฝนมาหนักๆหญ้าก็จะใหญ่พอดีนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนกระบวนการให้พี่อธิบายคร่าวๆว่าไร่วิทยาที่ไปที่มาการได้เมล็ดพันธุ์หญ้าที่กล้าการันตีให้ถึงคุณภาพนี่กระบวนการเฮามีจังไดนะครับพี่
ครับผม เอายกตัวอย่างหนึ่งชนิดนะครับที่เฮาผลิตเองจริงๆเฮาผลิตเองอยู่หลายตัวแต่ว่ามื้อนี้ขอแนะนำอยู่หนึ่งชนิดครับที่
ครับผม
แปลงผลิตนี่อยู่เมืองพลเลยครับอยู่อำเภอพลขอนแก่นนี่จะมีแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์อยู่3สายพันธุ์แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิแนะนำอยู่1สายพันธุ์ครับคือกินนี่บอมบาซ่าครับ
ครับผม ครับผม
กินนี่บอมบาซ่าที่อันไทยบ้านเขาบางทีเขาเจ้ากันเอิ้นว่ากินนี่เขียวกินนี่ขาวแล้วแต่พื้นที่ครับแต่ว่าสื่อทางการของเขาคือกินนีบอมบาซ่าครับผม
ครับผม
ก็ขั้นตอนแรกเฮาครับเฮาสิหว่านกาก่อนครับ
ครับผม
หว่านกาคือเฮาเห็นให้เห็นหน้าเนี่ยแหละครับ
ครับ
หว่านกาเสร็จ พออายุกาได้45มื้อเฮาก็สิเอามาปักดำครับอันนี้เป็นทีมงานของไร่วิทยาแปลง
อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวผมย่างเขามาเบิ่งจังหน่อยครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
นะทำไมพี่เพิ่นอาจจะมานี้บรรยากาศครึ้มเนี่ยครับพี่น้องแสงอาจจะว่าหลาย
ครับครับ
นะครับอันนี้คือ ลูกไร่ที่เฮาทีมงาน
อันนี้แปลงของผมเองครับแปลงของเขาเองที่อยู่อำเภอพลขอนแก่นครับ
แปลงของพี่เองเนาะ ครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นทีมงานเป็นพนักงานเขาเองครับครับนี้ครับ
ครับปลูกแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะพี่เนาะ
ครับปลูกเสร็จแล้วดำเอาครับดำเสร็จก็ที่มันที่โตครับ
ครับ ครับผม
พอโตแล้วเพราะอายุเขาได้ ช่วงประมาณเดือนตุลาครับ
ครับผม
เขาจะออกช่อครับ
ครับผม
ครับเขาจะออกช่อครับออกช่อเมล็ดนะครับหลังจากนั้นเขาก็ใส่ถุงครอบครับถุงครอบนี่เป็นถุงครอบที่ไร่วิทยาเขาเฮ็ดพิเศษครับใส่ตาถุงครอบนี่ที่เป็นตาที่ครับบ่แม่นถุงบ่แม่นผ่าล้านที่เขา
ครับผม ครับผม ครับผม
ตากเข่าได้ครับมันจะเป็นตาที่ลงไปอีก
ก็คือทีพิเศษเลย
ครับที่พิเศษครับเย็บเป็นถุงครอบช่อครับ
นะครับผม นะครับแล้วก็มากระบวนการนี่ครับพี่น้องให้ไปเบิ้งนี่ครับครอบจะเป็นแบบนี้
เพราะครับเพราะมันแก่ครับเพราะมันแก่เม็ดมันที่ร่วงครับ
ครับผม ครับผม
เม็ดของเขาจะร่วงลงไปในถุงนี่ละครับ
ครับผม
ร่วงลงไปในถุงเขาก็ใส่คนเพาะน้ำครับ
ครับ
แล้วก็
ตาก
พอได้เมล็ดแล้วเขามาตากครับการตากนี่
ครับผม
ปกติเขาต้องตากในห่มก่อนครับ
ครับผม
ตากในห่มก่อนประมาณ 2-3 มื้อครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเอามาตากแดดให้ความชื้นมันได้ครับที่นี่เขาจะมีเครื่องวัดความชื้นครับเป็นเครื่องวัดความชื้นที่ผมเป็นของญี่ปุ่นครับเป็นเครื่องวัดความชื้นเมล็ดพันธุ์หญ้าโดยตรงครับ
ครับผม ครับผม
ครับสามารถมีประสิทธิภาพ ในการวัดความชื้นได้แม่นยำมากครับ
ครับผม
ครับการทำเมล็ดพันธุ์หญ้าข้อสำคัญของการเฮ็ดในหญ้านี่ ครับ มันสิอยู่กับความชื้นครับ
ครับผม
ครับคันเราควบคุมความชื้นได้ เขาสิสามารถได้เมล็ดพันธุ์ที่มีเปอร์เซ็นต์การงอกที่ดีครับ
ครับผม
ครับคันเราตากได้ดีเฮ็ดความชื้นได้ดี ตากแห้งเกินไปก็บ่ดีครับ ตากชื้นเกินไปก็สิบ่ดีครับ
ครับผม
ครับต้องให้ความชื้นได้ที่เหมาะสมครับ
ครับผม
ครับความชื้นที่เหมาะสมก็คือต้องมีเครื่องวัดที่ได้มาตรฐานครับผม
ครับผมอันนี้คือผมพยายามจะให้พี่เพิ่นอธิบายนี่ถึงมาตรฐานนะครับที่ไร่วิทยามอบให้พี่น้อง
ครับ
หลายท่านว่าซื้อมาแล้วเอาไปหว่านมันก็บ่ค่อยเกิดนะครับผมบอกเลยว่าที่ไร่วิทยากระบวนการทุกอย่างคัดสรรมานะครับให้พี่น้องได้คุณภาพเกรด A แล้วที่อยากให้พี่น้องมั่นใจก็คือถ้าบอกเจ๋งจริงนะครับผมพี่เพิ่นบ่ได้ส่งออกไปต่างประเทศนะครับอันนี้คือเป็น part ส่งออกต่างประเทศผมบอกครับพี่
แม่นครับของเขานี่นอกจากขายในประเทศแล้ว เขาส่งออกต่างประเทศประมาณ 3ตอนนี้ส่งออกจากต่างประเทศประมาณ
ครับผม
30-40% ของเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดครับ
นะครับผมเช่นประเทศไหนบ้างครับพี่
ผมก็จะ หลักๆเลยคือลูกค้าที่กัมพูชาครับ
ครับผม
กัมพูชาเวียดนามครับเวียดนามนี่ที่สั่งเทละเป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับ
ครับผม
เป็น10 ตันจังซี่ครับแต่กัมพูชาก็จะ
ครับผม
กัมพูชานี่แบรนด์ผมจะมีชื่อเสียงในประเทศน่าจะเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งในประเทศกัมพูชาณตอนนี้นะครับผมแล้วก็มี
ครับผม
เมียนมาครับมีเมียนมาแล้วก็มีมาเลครับ
ครับผม ครับผมอันนี้คือให้พี่น้องเชื่อถือกับเชื่อใจได้ไม่ว่าจะเป็นห้างร้านหรือว่าเกษตรกรไร่ย่อยไร่ปลีกครับพี่น้องนะครับอยากจะได้เมล็ดพันธุ์จากไร่วิทยาครับพี่น้องนี่คือมาตรฐานนะครับผมเอานะครับเบิ้งกระบวนการผลิตแล้วมาเบิ้งสินค้านะครับพี่น้องก็อยากรู้แล้วว่าเพิ่นเอามีจักชนิดแน่หลักๆที่เพิ่นขายอยู่นะครับผมเอานะครับพี่อยากแนะนำตัวแรกตัวใดครับที่ถือว่า
เอา
กระแสมาดีของพี่เลย
อ๋อคันเป็นโตขายดีที่สุดเนาะครับที่เป็นหญ้าลูซี่นะครับหญ้าลูซี่นี่
ครับผม ลูซี่นะครับ
ไท บ้านเฮานี่ นิยมครับครับนิยม หญ้าลูซี่นี่เป็นเบอร์หนึ่งเลยครับของไร่วิทยาจะเป็นหญ้าลูซี่
ครับผม อ่ะเดี๋ยวให้พี่ดึงเข้ามาครับนี่ครับพี่น้อง
หญ้าลูซี่ครับ
หญ้าลูซี่นะครับผม
ครับ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับผม
ครับผมเอาปลูกแล้วไม่ได้หัวน้ำเนาะพี่เนาะ
ครับ บ่ได้รดน้ำครับคันปลูกหน้าฝน <laughs> ครับผม
<laughs> ปลูกหน้าฝน
ครับปลูกช่วงนี้แหละครับผม
นะครับ หลายท่านคุ้นหูดีหญ้าลูซี่
ครับ ครับ
หูมาตั้งแต่พ่อแต่แม่พาปลูกคนพี่น้องกันว่าหญ้าลูซี่คือปลูกถิ่มไปสวนนี่เกี่ยวอยู่ตลอดฝนเลย
ครับผม ครับแม่นครับตัดก็ตัดง่ายครับ
นะครับ นะครับโตเร็วพร้อมนะครับผม
ครับ งอกง่ายโตไวครับหญ้าลูซี่ครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์เฮาถุงนี่1
นะครับ
กิโลครับ
ครับผม
ผมคัดเมล็ดอย่างดีครับเม็ดลีบ แทบสิบ่มีเลยครับเพราะว่า หญ้าลูซี่นี่เฮาเข้าเครื่องคัดเมล็ดตะแกรง3ชั้นแล้วก็เอาเข้าเครื่อง2รอบครับผมในการคัดเมล็ดพันธุ์
ครับผม
ครับผม
อันนี้คือมาตรฐานของไร่วิทยาครับพี่น้องมีหญ้าลูซี่มีนะครับ
ครับผม อันนี้ก็หญ้าลูซี่ครับแต่ว่าอันนี้
อันนี้ก็ลูซี่คือกัน
เป็นแพ็กเกจที่จำหน่ายต่างประเทศครับ
ครับผมอันนี้แพ็กเกจเป็นส่งทางประเทศครับพี่น้อง
ครับ ครับผมแต่ว่ามื้อนี้เอามาในงานให้พี่น้องเบิ่งครับผม
ครับผม ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็จะบ่ได้มาร่วมงานเพราะผมเพิ่งจะตัดลงนะครับผม
ครับผม
นะครับผมอาจจะส่งสั่งทางออนไลน์สั่งทางช่องทางที่ผมขึ้นให้ด้วยครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
ส่งฮอดหน้าบ้านมีบริการเก็บปลายทางเนาะพี่เนาะ
แม่นครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
เก็บปลายทางราคาบัดที่นี่ถ้าเทียบกับท้องตลาดทั่วไปที่ไร่วิทยา นะครับผมแตกต่างกันหลายบ่ให้พี่น้องไปซื้อ
ราคา ที่ออนไลน์นะครับ
ครับผม
ก็จะไม่ได้แตกต่างกันหลายครับผมจะไม่ได้แตกต่างตามคือถามว่าคันไปซื้อน้ำร้านการเกษตรกับซื้อน้ำจังของไร่วิทยาโดยตรงเนี่ยของเขาเป็นผู้ผลิตเอง
ครับผม ครับผม
ในเมล็ดพันธุ์คุณภาพจังสี่ของเขาจะถูกกว่าครับ
ครับผม
ครับส่งไปเก็บเงินอยู่บ้าน คัน20 กิโลขึ้นไปนี่ผมมีบริการส่งฟรีครับกะ
ครับผม
ที่ประหยัดลงไปอีกครับนั่งถ่ารับสินค้าอยู่บ้านเลยครับผม
ครับผม
ครับ
แล้วราคาคงที่ตลอดปีบ่
ในปีนี้ ราคาบางปีมันสิมีผันผวนครับผม
ครับผม
บางเทียแต่ว่าณปีนี้คงค่อนข้างที่คงที่ครับเพราะว่าเมล็ดพันธุ์เขามีค่อนข้างเพียงพอครับเพราะว่าแต่ละปีผมจะผลิตเมล็ดพันธุ์
ครับผม
ให้มันได้เพียงพอขายในแต่ละปี
ครับผม
ครับผมกะขันเมล็ดพันธุ์เพียงพอราคาผมสิอยู่ซ้ำนี่ตลอด
ครับผม
ครับ
พี่
ยกเว้นครับ
นะครับผมพี่พ่อจะไล่ ล่องไล่เบิ่งว่า เมล็ดพันธุ์หญ้าหลักๆที่บริษัทพี่ผลิตนะครับผมที่พี่น้องเราสามารถติดต่อซื้อน้ำพี่ได้เนี่ยมีอยู่ประมาณกี่ชนิดครับ
มื้อนี้ที่เอามาโชว์อยู่นี่มีอยู่ น่าจะ8สายพันธุ์ครับมื้อนี้ที่เอามาโชว์ครับ
8สายพันธุ์นะครับผมมีตัวใดนะครับพี่
ครับ มีโตที่ เขารู้จักดีครับไทยบ้านรู้จักดีคือกินนี่สีม่วง
ครับผม กินนีสีม่วงนะครับผมก็ปลูกได้เหมือนลูซี่
ครับกินนี่สีม่วง ครับปลูกได้เหมือนลูซี่ครับผม
นะครับหน้าฝนปลูกบนไร่นะครับผมเอา
ครับ อันมักที่ดอนครับที่ดอนน้ำบ่ท่วมครับ
ครับผมอันนี้คือชอบบนเนินแน่เนาะนะครับ
ครับอันนี้ ครับผม
รุ่นทนน้ำมีป่ะพี่
มีครับผมรุ่นทนน้ำก็จะเป็นพวกหญ้าอัตตตั้มครับ
อัตตตั้มนะครับผม
ทนน้ำของเขาจะมีอยู่2โตครับเขาผลิตเองครับ
ครับผมเดี๋ยวเฮายางไปเบิ้งพี่ดีกว่าพี่
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้น้องๆเพิ่นถือมาส่งนะครับอยากจะถือมาส่งนะครับให้พี่ซี่ให้เบิ้งอัตตตั้มคือพันธุ์แบบใดครับที่ว่าทนน้ำนะครับผม
อัตตตั้มจะเป็นตัวนี้ครับ
ใบไข่
ครับ
กินนี่ป่ะครับพี่
ใบคล้ายๆกินนี่แต่ใบเขาจะคมกว่าครับครับ
เอานะครับผมอันนี้
ครับใบแตกกอดีเหมือนหญ้ากินนี่เลยครับแตกกอดีแตกกอใหญ่ครับอัน
ครับผม น้ำขังได้
ขอหญ้าตาตั้มนะ
ครับผมขอถุงยาครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับโอเคครับอันนี้คือหญ้าตาตั้มครับ เม็ดเขาจะต้นเขาจะแตกกอใหญ่เหมือนหญ้ากินนี่ครับแต่ใบเขาจะมีความคมครับ
ครับผม ครับผม
แต่ข้อดีของเขาคือหน้าฝนมาที่ลุ่ม น้ำขังได้เป็นเดือน2
ครับ
เดือนบ่ตายครับผมว่าแต่บ่ท่วมยอดครับบ่ตายครับ
ก็คือเฮาปล่อยให้ยอดยาวไปเลยน้ำท่วมครึ่งลำต้นก็อยู่ได้
ครับผม น้ำท่วม แม่นครับ
บ่ตายครับพี่น้อง
ขังคือเขาเฮานี่ก็ได้ครับผม
เอาอันนี้คือ
ครับอันนี้คือหญ้า
อัตตั้มนะครับผม
ครับผม ตาตั้มครับ
เอา ราคาก็
ราคาณ ตอนนี้กิโลกรัมหนึ่ง220 บาทครับ
กิโลกรัมละ220 บาทถ้าเป็นลูซี่เลยครับ
ครับ เม็ดลูซี่นี่120 บาทครับ
ครับผมถ้าเป็นกินนี้เมื่อกี้แหละครับ
120กินนี่สีม่วงเฮานี่250 บาทครับ
ครับผมเอามีพันธุ์ตัวใดอีกครับผมถ้าเป็น
คัน แล้วก็กินนี่บอมบาซ่านี่
บอมบาซ่านะครับ
ตอนนี้ราคาเมล็ดพันธุ์220 บาทครับจะถูกกว่ากินนี่สีม่วง
220บาทนะครับบอมบาซ่านะครับผมตัวนี้ก็
ครับผม ใช่ครับ
ได้ที่กันครับพี่น้องบอมาซ่านะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น
ครับ ครับ
ยอดฮิตเลยครับพี่น้องนะครับเพราะว่าผลผลิตได้หลายนะครับผม
ครับกินนีบอมาซ่า ครับผมแตก
แล้วก็ต้นสูงใหญ่เนาะพี่เนาะ
แม่นแตกกอใหญ่ต้นสูงใหญ่ครับแล้วก็ปริมาณต่อไร่ค่อนข้างดีครับ
ครับผม
ครับคันซื้อจำนวนมากเขาก็จะมีส่วนลดตามจำนวนนะครับครับ
ครับ แต่ที่ผมสงสัยอีกหนึ่งคือถั่วฮามาต้านี่คืออันไหนครับพี่น้องเฮาบ่เคยได้ยินจักเทื่อครับพี่น้องนี่สังเกตเบิ่งนะครับถ้าผมทายจะบอกปริมาณโปรตีนของหญ้าแต่ละชนิดให้พร้อมนะครับ
นี่ครับ
ถั่วฮามาต้านี่ 16-18% เลยครับพี่น้อง
แม่นครับโปรตีนค่อนข้างที่ดีครับผม
บ่แม่นน้อยๆนะครับพี่น้องโปรตีนของหญ้าพันธุ์นี้นะครับผม
ถั่วฮามาตาเนี่ยครับจะเป็นเม็ดสีดำๆแบบนี้นะครับผม
ครับผม
อันนี้คือถั่วฮามาตาครับ
ครับผมต้นมันถ้าเทียบกับแถวบ้านเฮาก็เป็นใบลักษณะคล้ายๆกับผักขมบ้านเฮาบ่ใบใหญ่กว่าหรือจังได
กะ ใบจะเล็กๆครับใบจะเล็กๆเรียวๆครับแล้วก็ความสูงกะประมาณหัวเข่านี่ก็ตัดให้งัวกินได้แล้วครับ
เล็กๆเรียวๆ อ๋อครับผม
ครับแต่ว่าถั่วฮามาตานี่ นิยมอีกอย่างหนึ่งคือเอาไปหว่านร่วมกับหญ้าลูซี่
ปนกับหญ้าลูซี่ได้เลย
เฮ็ด แม่นครับให้เพิ่มโปรตีนครับเพราะว่าแปลงแทเล่มบางทีต้องการโปรตีนเสริมครับส่วนมาก
นะครับ
ก็เอาไปผสมกับหญ้าลูซี่หว่านเฮ็ดแปลงแทเล่มก็ได้หรือจีเฮ็ดแปลงตัดก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพวกแพะแกะนิยมครับ
ครับผม
ครับแพะแกะ ค่อนข้างจะนิยมถั่วฮามาตะงัวก็นิยมครับ
ครับผมซึ่งโปรตีนเนี่ยผมถ่ายไลเบิ้งลูซี่7 ถึง 10% นะครับอัตราต่ำ7 ถึง 8ครับนะครับผม
ครับ
นะครับกินนี้ก็8 ถึง 10นะครับผมกินนี้มอมาซ่า
ครับ ครับผม
แต่ว่าที่แหวกมาเลยครับพี่น้องที่พี่เพิ่นเน้นเรื่องโปรตีนคือ
ครับผม
16 ถึง 18% คือถั่วฮามาต้านะครับเอาไปว่านปนกันเลย
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับผมอีกอันนึงสวีทจัมโบ้ที่กำลังกระแสบ้านเฮากำลังปลูกก็คือ คล้ายๆกับ ข้าวโพดเนาะพี่เนาะ
แมนครับ
ใบใหญ่ๆเลยแต่ผมเห็นตอนแรกผมนึกว่ามันข้าวโพดที่เพิ่นปลูกนะครับ
แมนครับ จริงๆมันเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับข้าวขวางครับ
ครับผม
จริงมันเป็นตระกูลเดียวกันกับข้าวขวางแดงเลยครับ
ครับผม
ตัวสวิตจัมโบ้นะครับ ข้อดีของสวิตจัมโบ้คือ คนมักนิยมเอาไปปลูกหลังเกี่ยวข้าวจังซี่ไหมครับดินยังซุ่มอยู่เกี่ยวข้าวไถหว่านตัวนี้เพราะว่ามันงอกง่ายครับมันงอกเร็วครับ3 มื้อ5มื้อ
ครับผม ครับผม อืม
เริ่มงอกแล้วครับแล้วก็
ครับผม
ใหญ่เร็วใหญ่เร็วแต่ว่าข้อเสียของเขาคือมันตัดได้หน่อยรอบมัน
อืม
ต้องปลูกใหม่ทุกปีประมาณนี้ไหมครับ
ครับผมก็คล้ายๆข้าวโพดวะครับพี่
ครับ คล้ายๆครับผมแต่ว่าตัดได้หลายรอบก็ข้าวโพดครับครับตัดได้พุละ5-6
ข้าวโพด อืม
รอบพุละครับ
ครับผม
ครับผม
เอาอันนี้คือแต่ละสายพันธุ์คร่าวๆมีสายพันธุ์ใดที่ผมยังบ่ทันได้แนะนำอีกครับพี่ขาดตัวใดอีก
ครับ สายพันธุ์ที่ยังบ่แนะนำ หญ้าพิแคททุลัมครับแต่ว่า หญ้าพิแคททุลัมในรูปบ่มีครับ
เป็นลักษณะจังไหนครับพี่อธิบายคร่าวๆได้เลย
จะคล้ายๆกับอัตราต่ำเลยครับ
คล้ายๆกับอาจารย์ตั้ม
ทนน้ำได้ดีครับ
ครับผม
ครับหญ้าตัวนี้ เขามักเอาไปปลูกน้ำไหลถนนไหลคลองมันจะยึด หน้าดินได้พร้อมครับมันสิแตกกอบ่ต้องสูงบ่สูงครับบ่สูงมากสูงประมาณจัก60
ครับผม
เซนครับ
ครับผม
แตกกอดีใบน้อยๆครับแต่ว่าทนน้ำได้ครับ
ครับผมอันนี้คืออีกหนึ่งสายพันธุ์อันนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ครับ อันนี้โลละ200ครับ
โลละ 200 นะครับผม
ครับเมล็ดพันธุ์เม็ดน้อยๆนี่เฮ็ดยากนะครับพี่ผลิตยากกว่าที่ใดครับ
เอาครับผมถ้าเทียบกับ ถั่วฮามาต้าราคาต่างกันหลายป่ะครับ
ฮามาตาโล280ครับ
280 นะครับ
ครับฮามาตา เป็นอย่างมันคือแพงกว่าตัวอื่นธรรมดาปีนี้ผลผลิตมันได้หน่อยครับเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมปีที่แล้วแปลงผลิตเขาก็เลย
ครับผม
ผลผลิตมันหน่อยครับครับ
ครับผม
ผลผลิตหน่อยราคามันก็เลยสูงครับผม
เอานะครับผมอันนี้ก็คร่าวๆสำหรับพี่น้องนะครับจอห์นนี่นะครับสมไทยมาดีฝนกระตกลิ้นอยู่ครับพี่น้องนะครับตอนนี้ใกล้สิลงหน้าแล้วเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้ช่วงนี้นะครับเป็นโอกาสดีหน้าที่ท่องเอาเมล็ดพันธุ์หญ้าไปหว่านครับพี่น้องนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับหญ้าก็มีหลายสายพันธุ์บางสายพันธุ์ใส่ท่อนพันธุ์สดอย่างแพงโกลาเนเปียแคะเนเปียหรือว่านรกจักรพรรดิกลุ่มนี้จะเป็นท่อนพันธุ์นะครับพี่น้องนะครับแต่กลุ่มจะเป็นเมล็ดพันธุ์ของไร่วิทยาก็มีแทบจะทุกชนิดครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องเข้าได้ช้อปปิ้งกันนะครับผมเข้าไปทางเพจของไร่วิทยาได้ครับพี่น้องไร่วิทยา .co.th นะครับผมเว็บไซต์นะครับผมเข้าไปเพจก็พิมพ์ไร่วิทยาภาษาไทยขึ้นนะพี่เนาะ
ครับแมนครับพิมพ์ไร่วิทยาภาษาไทยใน
นะครับผม
Facebook ก็ได้ขึ้นเลยครับ ครับคันอยากเข้าเว็บไซต์ก็เว็บไซต์มันจะมีข้อมูลทางวิชาการนำกับพิมพ์
ครับผม ครับผม
www.raivitya.co.th ครับ
ครับผมอันนี้ก็ติดต่อไปได้นะครับเอานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์หญ้าครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมแร่ธาตุก้อนธาตุแร่ธาตุต่างๆนะครับที่ไร่วิทยาบริษัท นะครับดีมีคุณภาพเชื่อถือได้นะครับมาตรฐานถือว่านะครับเกรด A ทุกอย่างคัดมาให้พี่น้องมีแต่ของดีเอาไปปลูกนะครับเปอร์เซ็นต์การงอกสูงแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่าใส่เครื่องคัดเกรดมาอย่างดีนะครับผมความชื้นควบคุมมาให้อย่างดีก่อนบรรจุเข่าถุงครับพี่น้องให้พี่น้องได้ของดีไปปลูกฝนตกแล้วรีบสั่งครับพี่น้องนะครับรีบสั่งไปปลูกนะครับผมดินซุ่มๆแบบนี้นะครับอากาศออกจะมีร้อนจักน้อยนะครับงอกดีครับพี่น้องอย่าปล่อยให้ดินเย็นจนไปมันจะงอกยากเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับผมตอนนี้ฝนตกแล้วน้ำไฮมั่นที่พี่น้องอยากโลออกอยากปลูกหญ้าให้งัวเอาหญ้าได้ไปใส่ก่อนพี่คิดว่าตัวใดดีสุด
น้ำไฮมันส่วนมากที่เป็นดินทรายครับดินทรายส่วนมากจะหญ้าลูซี่ครับ
ครับผม หญ้าลูซี่เนาะพี่เนาะ
แมนครับหญ้าลูซี่นี่ที่ค่อนข้างที่นิยมครับ
นะครับ ครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือสำหรับพี่น้องอยู่ดอนนะครับหลายท่านว่าบ่มีหน้าลุมไก่ห่วยไก่ซี่ไก่มูนนะครับผมหรือว่าไก่แรงน้ำนะครับผมอยากจะปลูกให้งัวนะครับเจาะบาดาลก็บ่ได้เจาะหดไว้นะครับปลูกหญ้าชนิดอื่นก็ต้องใส่น้ำหลายนะครับผมลูซี่ก็เป็นทางเลือกนะครับพี่น้องนะครับผมกินนี่ก็พอได้อยู่นะพี่เนาะ
กินนี่ก็พอได้ครับกินนี่
แต่ว่าต้องปลูกในช่วงหน้าฝน
แมนครับกินนี่ต้องปลูกในช่วงหน้าฝนช่วงนี้แหละครับช่วงนี้กำลังพอดี
ครับผม
ช่วงที่นิยมปลูกที่สุดก็คือหลังสงกรานต์ไปฮอดเดือนมิถุนาครับ
ครับผม
จะมียอดขายหญ้าที่สูงมากครับเกษตรกรที่
ครับผม
inbox เข้ามา ไร่วิทยามาซื้อช่วงนี้แหละครับ
ครับผม
ช่วง
เอานะครับขาดตัวได้ครับพี่นะครับตอนนี้ผมมากับมี นะครับพี่น้องเข้ามาช้อปปิ้งนะครับมาซื้อมานะครับเอาไปปลูกไปว่านไว้ให้งัวให้ควายให้มาแพ็กแกะนะครับผมบรรยากาศก็ถือว่าคึกคักอยู่ครับที่บูธของไร่วิทยาเมื่อนี้มานะครับก็แทบเราจะเป็นงานสุดท้ายแล้วพี่เนาะที่มาโชว์และหลักๆก็ถ้าอยากจะเข้าไปที่นะครับหน้าร้านเลยนะครับอยากผ่านไปผ่านมาอยากเข้าไปแวะไปซื้อนะครับสถานที่ตั้งของร้านอยู่หม่องไหนครับพี่
ครับผมแม่นครับ อยู่ ตำบลโจดหนองแกครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม ครับผม
ครับขันไปอยู่ที่ไร่วิทยาเนี่ยครับก็จะเจอร้าน อาจจะมีห้องเย็นเก็บเมล็ดพันธุ์ครับพอเมล็ดพันธุ์เฮานี่ บางส่วนเฮารักษาอุณหภูมิเฮาสร้างห้องเย็นเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์นำครับผม
ครับผมขัดผ่านเมืองพ้นก็แวะเข้าไป
ครับ
ซื้อใส่รถไปเลยนะครับพี่น้องใส่หน่อยใส่หลายว่ากันหรือไผบ่ได้ผ่านไป โทรมาสั่งไลน์มาสั่งออนไลน์นะครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องนะครับทีมงานตอบแชทตอบไลน์อย่างเร็วครับพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับมื้อนี้ก็ที่
ครับ ครับ
นะครับไร่วิทยานะครับพี่วิทยาเพิ่นกับมานำเสนอเองเจ้าของ
ครับ
บริษัทเจ้าของห้างร้านของเพิ่นนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ที่นะครับผมบูธของไร่วิทยาไว้สำนีก่อนครับพี่น้องนะครับฝากไปด้วยครับพี่น้องนะครับถ่ายคลิปเดี๋ยวให้พี่นะครับพี่วิทยาฝากถึง FC ที่ชมคลิปจังหน่อยนะครับผม
ฝากฮอด FC ที่ชมคลิปนะครับ คันสนใจเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับ ขอให้เลือกของไร่วิทยานะครับ เพราะว่าเฮาคัดเมล็ดพันธุ์อย่างดีครับ คิดถึงเมล็ดพันธุ์หญ้าคิดถึงไร่วิทยานะครับผม
ครับผมเอานะครับผมช่องทางการติดต่อเอาไว้ถ่ายคลิปให้พี่น้องอีกรอบนึงนะครับผม
ช่องทางการติดต่อที่โทรมาเบอร์ผมเองเลยก็ได้ครับ 087 240 8895 ครับ
ครับผม
หรือที่ไปที่ เพจ Facebook ไร่วิทยาครับพิมพ์อยู่ใน
ครับผม
Facebook ว่าไร่วิทยาภาษาไทยเนี่ยแหละครับไร่วิทยาจำหน่ายเมล็ดพันธุ์หญ้าครับมันก็จะเจอเพจ Facebook ครับเพราะว่าตอนนี้เพจ Facebook มีคนติดตาม ค่อนข้างที่หลายแล้วครับ
ครับผม
หลักหลายหมื่นแล้วครับ2-3 หมื่นแล้วครับผม
ครับผม
ครับหรือที่เขาเว็บไซต์ก็ได้ครับเว็บไซต์เขามีเว็บไซต์อยังเป็นทางการเว็บไซต์บริษัทครับ www.raivitthaya.co.th ครับผม
ครับผมพี่ไลฟ์สดบ่อยป่ะครับ
ไลฟ์สดบ่ค่อยได้ไลฟ์ปานใดครับแต่ส่วนมากที่เฮ็ดเป็นอัดคลิป
ครับผม
ให้ความรู้ครับอัดคลิปให้ความรู้ในช่อง YouTube ของกระของก็มีครับ
ครับผม
หรืออัดคลิปให้ความรู้ลงในเพจครับ
ครับผมก็ไปติดตามนะครับความรู้เรื่องการปลูกหญ้านะครับผม
แม่นครับ
หลายท่านเพิ่งเลี้ยงงัวใหม่ก็ยังบ่ทันมีความรู้เรื่องการปลูกหญ้า
ครับ
นะครับฝากไปติดตามความรู้ทางเพจของไร่วิทยาเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่วิทยาขอบคุณทีมงานไร่วิทยานะครับผมที่เฮามาเป็นสื่อกลางนำเสนออยากได้เมล็ดพันธุ์หญ้าดีๆนะครับคัดเกรดคุณภาพมาเพื่อพี่เพื่อน้องเฮานะครับผมซื้อจากนะครับตัวจริงผลิตจริงนะครับผมนะครับแรงผลิตนี่แหละครับพี่น้องได้ถูกใจแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปซ้ำนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามทั้งเพจนะครับของลูกคนเหนียวสีสานแล้วก็ YouTube เรื่อยๆนะครับพี่น้องมีโอกาสเดี๋ยวมาพาพี่พาน้องเฮามาเอาความรู้ดีๆเอานะครับสิ่งดีๆมามอบให้พี่ให้น้องเฮาเรื่อยๆครับพี่น้องสำหรับวันนี้จากลาไปซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม